สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างตอนนี้นะคะ โอ้ หลังจากการที่คุณและเขาได้ จบจากกันไป เลิกกันไป รู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินตอนนี้ คุณและเขา ฝากคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจ ที่ มันเจ็บอะ มันรู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้เลย มันไม่มีอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วอะ ตอนนี้ใครคนนั้นเขามีความรู้สึกแบบเจ็บปวดหรือนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันมาถึงทางที่สิ้นสุดปัญหาแล้ว ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าประเด็นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจบละ มันจบละเขาหาทางออกได้แล้ว จากหลังจากก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่า ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องซ้ำๆเดิมๆหาทางออกไม่เจอเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าคุณและเขาผ่านกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันน่ะไม่ว่าจะเป็นหึงหวงมีความสุขสุขและทุกข์ครบวงจร แต่วันนี้ณตอนนี้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วจะจบแบบเลิกกันไปเลยหรือว่าจะจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะแต่ถามว่าคนคนนี้แล้วเขาอ่ะ ตอนนี้เขาเจ็บปวดทรมานอย่างทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสแล้วตอนนี้เขายังไง เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ ไม่ยอมที่จะเคลียร์ไม่ยอมที่จะเข้าใจเขาอยากให้คุณเนี่ยเปิดใจเพื่อจะพูดเพื่อที่จะเคลียร์อะไรไงกับเขา ถ้าเขาพูดได้เขาอยากบอกว่า คุยกันหน่อยได้ไหมเคลียร์กันหน่อยได้ไหม คุณจะเอาเหตุผลของคุณท่าเดียวเลยอะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเป็นความที่แบบว่าคุณเคยเป็นคนที่คลั่งรักมากๆจากก่อนหน้านี้คุณเป็นคนคลั่งรักคนคนนี้มากๆเลยแต่เขาอะไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณ พอถึงวันวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอดทนกับตรงนี้มากมายคุณทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากมายอะคุณคลั่งอยู่แบบเนิ่นนานอะพอสมควรคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินจากไป แต่เขาเนี่ยเขาอยากบอกว่า เขาไม่ยอมหรอกนะ เขาก็ตื่นรู้เช่นกันว่าคุณคือคนที่เขาต้องการแม้ในความที่คุณจะเป็นเด็กดื้อสำหรับเขาก็ตาม เขาฝากมาบอกนะคะว่า เขายังคิดถึงและเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณไว้เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนอย่างง่ายๆแน่นอน เพราะอะไรเพราะคุณคือของขวัญล้ำค่าในชีวิตของเขาคุณคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาค่ะ